สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายปฏิบัติการที่ 2 เรื่องการทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ วัตถุประสงค์ เพื่อให้นิสิตสามารถหาการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ได้ วัสดุ 1. วัสดุแอสฟัลท์ แอสฟัลท์ซีเมนต์ 2. สารป้องกันการติด เช่น สบู่ กลีเซอรีนผสมกับเดกทรินทัสหรือคาโอลิน 3. น้ำสะอาด 4. สารปรับความเข้มข้นน้ำ เช่น เมทิลแอลกอฮอล์ โซเดียมคลอไรด์ เครื่องมือและอุปกรณ์ 1. อ่างควบคุมอุณหภูมิ 2. เครื่องดึง สามารถดึงตัวอย่างด้วยอัตราเร็วที่สม่ำเสมอกำหนดและปราศจากการสั่นสะเทือน ชิ้นและปลายทั้งสองข้างสองชิ้น โดยชิ้นที่ปลายทั้งสองยังทำหน้าที่จับหัวตัวอย่างเพื่อดึงตัวอย่างให้ยืด 4. แผ่นทองเหลืองใช้รองด้านล่างของแบบพิมพ์ 5. เทอร์โมมิเตอร์ 6. มีดปาดแต่งตัวอย่างใช้ในการปาดแต่งผิวหน้าของตัวอย่างแอสฟัลท์ให้เรียบ 7. ตะแกรงร่อนเบอร์ 50 ขั้นตอนการทดสอบ 1. วางแม่พิมพ์ลงบนแผ่นทองเหลืองให้แนบสนิทกัน 2. ทาสารป้องกันการติดที่ผิวด้านในของแม่พิมพ์แผ่นทองเหลือง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอย่างแอสฟัลท์ติดกับแบบพิมพ์ 3. ต้มตัวอย่างให้เหลวโดยใช้อุณหภูมิต่ำที่สุด คนให้ความร้อนกระจายสม่ำเสมอ 4. เทตัวอย่างลงในแบบโดยเทให้เป็นชิ้นเล็กๆ กลับไปกลับมาจนกระทั่งระดับของตัวอย่างแอสฟัลท์เกินปากแบบเล็กน้อย ขณะเทตัวอย่างต้องให้แบบอยู่นิ่ง ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นระยะเวลา 30-40 นาที 5. นำแบบพิมพ์แช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิ อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30-40 นาที นำแบบขึ้นจากอ่าง ใช้มีดที่ลนไฟให้ร้อนปาดตัวอย่างส่วนที่เกินออก ให้ผิวหน้าของตัวอย่างเรียบเสมอปากแบบ 6. นำแบบพิมพ์แช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งเป็นระยะเวลา 85-95 นาที จึงนำขึ้นจากอ่างน้ำ นำแผ่นทองเหลืองออกในลักษณะเฉือน แล้วแกะชิ้นส่วนทั้งสองข้างของแบบแม่พิมพ์ออก โดยระวังอย่าให้ตัวอย่างเกิดการบิด 7. สวมชิ้นส่วน ขออภัยครับ 7. สวมหัวชิ้นงานเข้ากับเครื่องทดสอบ แล้วเดินเครื่องเพื่อดึงชิ้นตัวอย่างด้วยอัตราเร็ว 5 เซนติเมตรต่อนาที จนกระทั่งชิ้นส่วนตัวอย่างขาด โดยอุณหภูมิของอ่างให้เท่ากับ 25 องศาเซลเซียสขนาดทดสอบ หมายเหตุ ขณะดึงตัวอย่าง หากเส้นตัวอย่างลอยขึ้นบนผิวน้ำหรือจมไปที่ก้นอ่าง ให้ยกเลิกการทดสอบครั้งนั้น และทำการทดสอบใหม่ โดยปรับค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำให้เหมาะสม กล่าวคือ ถ้าเส้นตัวอย่างลอยขึ้น แสดงว่าน้ำมีความถ่วงจำเพาะมากเกินไป ในขณะให้เติมเมทิลแอลกอฮอล์ลงไป และถ้าเส้นตัวอย่างจมลง แสดงว่าน้ำมีความถ่วงจำเพาะน้อยเกินไป ให้เติมโซเดียมคลอไรด์ การรายงาน รายงานค่าเฉลี่ยการทดลอง 3 ครั้ง ซึ่งเป็นค่ายึดตรึง ผลการทดลองนะครับ อุณหภูมิที่ใช้ 25 องศาเซลเซียส เวลาในการดึง 5 เซนติเมตรต่อนาที ตัวอย่างที่ 1 150 เซนติเมตร ตัวอย่างที่ 2 150 เซนติเมตร ตัวอย่างที่ 3 150 เซนติเมตร ค่าเฉลี่ยได้ 150 เซนติเมตร หมายเหตุ เครื่องยืดยางสุดแล้วแต่ยังไม่ขาด ขอบคุณครับ